ทุกคนพี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันหนึ่งต้องแจ้งความจับเพื่อนตัวเองติดคุกเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น คือวันเนี้ยพี่ตั้งใจมาเล่นเกมกับพี่บีมแค่สองคนแต่จู่ๆพี่เช่มันก็โผล่มาบอกว่าผ่านแถวนี้พอดีก็เลยแวะมาหาแล้วทุกคนจำเอกสารซองนี้ไว้ให้ดีๆนะเพราะเอกสารนี่แหละที่ทำให้พี่เช่ต้องติดคุกตอนต้นคลิปเอาจริงคือแค่มันโผล่มาพร้อมเอกสารก็น่าสงสัยพออยู่แล้วแต่วันนี้จู่ๆมันก็ชวนพวกพี่ออกไปกินข้าวข้างนอกแถมยังมีการบอกด้วยนะว่าวันนี้จะเลี้ยงซึ่งสำหรับพี่มันคือผิดปกติมากถึงพี่บีมจะยังไม่สงสัยแต่พี่ต้องรู้ให้ได้ว่าพี่เช่ต้องการอะไรพอไปถึงร้านข้าวพี่ก็แกล้งทำตัวปกติก่อนและพี่ก็โชคดีมากที่เลือกสั่งข้าวเป็นคนสุดท้ายเพราะในระหว่างที่พี่กำลังหยิบข้าวไปที่โต๊ะพี่ก็ได้เห็นจังหวะที่พี่เช่มันเริ่มลงมือพอดีใช่ครับมันแอบใส่อะไรลงไปก็ไม่รู้ไว้ในแก้วน้ำแล้วเอามาวางไว้ฝั่งพี่พี่นี่เห็นเต็มสองตาเลยตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันทำคลิปแกล้งพี่เล่นๆทำตามใจ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ขอกันเข้ามาพี่ก็เลยแกล้งเล่นตามน้ำไปทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็แกล้งทำเนียนชวนพี่เช่ไปห้องน้ำเพื่อที่จะได้ซื้อเวลาออกมาบอกพี่บีมคราวนี้แหละคนที่จะโดนแกล้งก็จะกลายเป็นพี่เช่แทน
สลับแก้วกูกับไอเช่ให้หน่อยกูเห็นมันใส่อะไรลงไปก็ไม่รู้แปลกๆ
นั่นแหละทุกคนพอบอกพี่บีมเสร็จแล้วพี่ก็รีบเข้าไปในห้องน้ำเพื่อไม่ให้พี่เช่มันต้องสงสัยนะใครเป็น เอฟ ซี พี่เช่ก็ดูเอาไว้นะเพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพี่เช่มันอาจจะไม่กล้าแกล้งพี่อีกเลยพอเข้าห้องน้ำเสร็จพี่ก็ชวนมันกลับไปที่โต๊ะนะแล้วนี่คืออาการหลังจากที่พี่เช่กินน้ำที่ตัวเองใส่อะไรลงไปก็ไม่รู้ให้พี่กินใช่แล้วครับตอนนี้พี่เช่มันง่วงแล้วก็เหมือนว่ามันจะพยายามจะหลับอย่างเดียวเลยเอาจริงพวกพี่ไม่คิดเลยนะว่าพี่เช่มันจะตั้งใจแกล้งกันได้ขนาดนี้และคือตอนนี้ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นด้วยนะเอาจริงแกล้งกันขนาดนี้พี่อยากรู้มากเลยนะว่าตอนนี้ในเอกสารมันมีอะไรแต่พอพวกพี่ได้เห็นเอกสารเท่านั้นแหละพวกพี่ก็ต้องอึ้งเพราะมันคือเอกสารที่สำคัญมาก
เอกสารโยกย้ายหุ้น
ใช่ครับพี่เช่มันจะยักยอกบริษัทเป็นของตัวเองคนเดียวก็เลยมาวางยาพวกพี่เพื่อเอาลายนิ้วมือซึ่งพวกพี่ก็คิดว่านี่ไม่ใช่การแกล้งกันเล่นๆก็เลยตั้งใจว่าจะทำลายเอกสารทิ้งแล้วก็ทิ้งให้พี่เช่นอนอยู่ตรงนั้นแล้วพวกพี่ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอาจริงพี่ก็สงสารมันนะที่เรื่องทุกอย่างต้องมาจบลงในคุกแต่พวกพี่ก็หวังว่าบทเรียนครั้งนี้น่าจะทำให้พี่เช่มันสำนึกอะไรได้บ้างแต่เพื่อนก็คือเพื่อนพี่ก็คงได้แค่หวังว่ามันจะกลับมาเป็นคนดีและกลับมาเป็นเพื่อนกันได้อีกสุดท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้มีคนมาประกันตัวมันไวๆนะพอเช่